ฝ่ายชนะเดินหน้าจัดตั้ง แล้วก็ตอนนี้ มีการเทียบเชิญกันแล้ว ล่าสุดเพือกเสื้อแดงไม่อยากตกขบวน แล้วก็ที่สำคัญ กลัว ว่าคุณพ่อที่อยู่ใน คุณคุณพ่อที่ผู้ที่อยู่ในคุกอะ่ะ กลัวจะไม่ได้รับสวัสดิภาพที่ดี เพราะฉะนั้นก็เลย อยากจะร่วมครม.แล้วก็จะขอตำแหน่งรัฐมนตรียุติธรรมส่วนยุติธรรมนั้นเนี่ยนะแกนนำผู้จัดตั้งเนี่ยจะให้หรือไม่ให้เนี่ย ก็ยังไม่ทราบแล้วก็ยังไม่รู้แต่เราเห็นเฉพาะภาพว่าเขาแตะกันนักข่าวก็เอาไมค์ไปใส่ใต้คางว่าที่นายกคนใหม่ หลังจากที่ว่าที่นายกคนใหม่ไปจดทะเบียนสมรสกับภริยาคนล่าสุดจดทะเบียนภริยาคนล่าสุดคนที่สามนะคะ การจดทะเบียนนั้นมันก็เออเป็นการให้เกียรติภริยาแต่ขณะเดียวกันก็จะได้เป็นคู่สมรสนายกรัฐมนตรีอย่างเต็มภาคภูมิ อันที่หนึ่งอันที่สองคือมันเกี่ยวข้องกับกรณีการโชว์แสดงบัญชีทรัพย์สินมันจะได้ไม่อีหลักอีเหลือเพราะเวลาแสดงบัญชีทรัพย์สินเนี่ยการปรากฏตอนแจงบัญชีบอกว่าบัญชีนี้ เออไม่แจงเพราะว่าไม่ได้เป็นคู่สมรสกันอย่างเงี้ยไม่ได้จดทะเบียนกันอย่างเงี้ยมันจะอีหลักอีเหลือแล้วจะมีปัญหาส่วนใหญ่เนี่ย กรณีของการจดทะเบียนเนี่ย ถ้าผู้สำหรับคนดำรงตำแหน่งทางด้าน อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะต้องไปแจงบัญชีด้วยนึกออกใช่ไหมมันจะได้ไม่เป็นเออแบบสายล่อฟ้าอืมนะคะทุกคนประมาณนั้นนักการเมืองจำนวนเยอะมากนะเขาไม่จดทะเบียนสมรสเพราะว่าเออมันจะมีปัญหาต่อกรณีของการแจงบัญชีแล้วก็มี เออเขาเรียกว่าคู่สมรสหลายๆคนที่แบบ เป็นเมียออกหน้าออกตาเนี่ยแล้วก็พอถึงขั้นตอนการแจงบัญชีเออเขาไม่ได้แจงนะ เพราะว่าไม่เพราะถือว่าไม่ใช่เมียอย่างเป็นทางการก็ไม่แจงบัญชีทีนี้ปรากฏว่าในกฎหมายเขาจะเขียนระบุว่า บุคคลผู้ซึ่งเอาออกสังคมให้สังคมรู้ว่าเป็นเมีย และปรากฏไม่แจงบัญชีมีความผิดนะมันต้องไปถูกตีความอีกอ่ะมันอีหลักอีเหลือดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็เลยว่าเออจดทะเบียนกันซะให้รู้แล้วรู้รอดอะไรเงี้ยทำไมแม่มัลลิกา ไม่ไปจดแทนเออดร.มัลลิกาจดก่อนหน้านั้นประมาณสิบสองปีแล้วค่ะ ไหนๆจะไหนๆก็ไหนๆแล้วโอเคนะไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวเลยนะคะ เออจดทะเบียนสมรสประมาณว่าตอนสมัยนู้นนะคะสิบสองปีที่แล้วนะคะขอโทษนะคะไม่ได้ไม่ได้อวดนะคะ เออพอดีว่าค่ะดิฉันจดทะเบียนสมรสประมาณนี้ค่ะเขาเรียกว่า สมรสพระราชทานค่ะ โอเคนะคะ เขาเรียกว่าสมรสพระราชทานเนี่ยนะคะค่ะค่ะปกติก็ไม่ค่อยอวดใครนะคะที่เห็นเห็นเห็นถามมาเยอะค่ะรีวิวก็แล้วกันเลยนะคะขอขออนุญาตนะคะค่ะค่ะปกติก็ไม่อวดหรอกค่ะปกติไม่ค่อยพูดถึงเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมานั่งพูดอะนะคะ มีคนบอกว่าช่วยบอกภูมิว่าอย่าเอาแดงมา โอ้ฉันก็ไม่รู้จักเขาหรอก อีฉันก็ไม่ได้รู้จักเขานะคะจะไปบอกเขายังไงล่ะคะ ตอนนี้ได้ข่าวว่า กำลังวิ่งกันตีนขวิด ตอนแรกมาครึ่งหนึ่ง มันมีคุณสอเนี่ยเป็นคนเนี่ยพาไป ว่าถ้าไม่เอาทั้งแพะว่าไม่ถ้าเกิดไม่เอาทั้งหมดเนี่ยฉันจะมาครึ่งหนึ่งเนี่ย โอเคไหมแล้วจะเอาตำแหน่งนี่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 อุ้ยต่อรองเหลือหลายประมาณนั้นฉันฟังจากข่าวนะ ปรากฏอีตัวหัวหน้าที่ใส่แว่นอาจารย์เชนนั่นน่ะ แม่งพอมันรู้ว่าอีตัวสอเสือเนี่ยยกพลไปขึ้นบกจากนั้นปุ๊บมันเดินทางมาเองเลยเว้ย โอ้ มันเดินทางมาเองเลยมันเดินทางมาเองเลย มีคนไปพบ ผู้ต้องหาที่คลองเปรมจากนั้นปุ๊บคลองเปรมบอกว่าให้ไปร่วมประมาณนั้นมันอีอาจารย์ใส่แว่นลูกของยายเจ๊แดงอะนะแกก็ มาเลย เนี่ยสุกสิบสามนั่นไง ก็มาก็จับมือกันบลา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 ซึ่งเป็นการเทียบเชิญกันส่วนขณะเดียวกันก็ไม่รู้แหละก็ส่วนอีพรรคเล็กพรรคน้อยมากอกมาหอยมาหน่อยก็มารวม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 กันละล่าล่าสุดก็น่าจะ มามาพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคละหนึ่งคนสองคนอ่ะก็มามามาเพื่อจะมาเป็น voter อันนั้นยัง รวมแล้วมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ก็ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่แต่ว่าพรรคใหญ่ตอนนี้มันสำคัญพรรคตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดเสียงขึ้นไปสำคัญ เออไอพวกพรรคเล็กพรรคน้อยที่ได้ประมาณห้าเสียงหกเสียงอันนั้นก็สำคัญแต่สำคัญแต่เงื่อนไขเยอะเนี่ย คือมันต้องดูก่อนเวลาเขาเขาเขาร่วมกันนะนะ เวลาใครไปตั้งเงื่อนไขเยอะเวลาตั้งเงื่อนไขเยอะเงื่อนไขเยอะคืออะไรเงื่อนไขเยอะคือจะเอากระทรวงนั้นจะเอากระทรวงนี้อะไรประมาณอย่างเงี้ยถ้าเงื่อนไขเยอะเมื่อไหร่เนี่ย มันจะมีผลต่อ การตัดสินใจทันทีตอนนี้ก็เขาก็ออกข่าวไอ้ที่ออกข่าวออกข่าวกระพือข่าวกันอยู่เนี่ยก็เพื่อที่จะให้ไอ้พวกที่กำลังจะเข้าไปอ่ะจะได้ลดอำนาจการต่อรอง เออ สมมุติว่าอุ้ยมา มาห้าสิบสี่ จะเอาไปแปดกระทรวงอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็เวอร์ แม่งไม่เหลือกระทรวงให้คนอื่นเขาทำงานเลยอะไรเงี้ย เออเข้าใจไหมประมาณอย่างนั้นได้ข่าวว่า มันมีบางพวงที่มั่นใจมั่นใจอ่ะได้ข่าวว่าต่อรองเยอะ แล้วก็ได้ข่าวว่าอาจจะไม่ได้ร่วม เออไอ้พวกที่เอะอะมาเทิงเอะอะเอะอะกะบูเอะอะเอะอะกะบูนั่นน่ะ อาจจะไม่ได้ร่วมเพราะว่ามัน บาดแผลมันเยอะอ่ะอืมโอ๊ย เธอก็ไปบอกเขาสิ คือเธอเข้าใจปะ เราอาจจะแสดงความคิดเห็นต่างๆเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเงื่อนไขทางการเมืองเนี่ยมันก็คงจะมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายอ่ะฟังนะ คือการที่จะต้อง เป็นให้ได้โดยการจัดตั้งให้ได้อะนะคุณจะต้องมีเสียงเนี่ย ประมาณสามร้อยเสียงคือเกินกึ่งหนึ่งถ้าจับได้เกินกึ่งหนึ่งสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงครบเนี่ยก็ชนะละแต่ด้วยความที่ได้มาตั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดใช่ไหมหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่หรือก็หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ได้มาตั้งเยอะอะ ร้อยเก้าสิบสี่ ขาดอีกเท่าไหร่เองอะคือไอ้กรณีของการจัดตั้งได้คงจัดตั้งได้อยู่แล้วแหละแต่จะจัดตั้งได้ในลักษณะเสียงข้างมากเวลาอภิปรายงบประมาณอภิปรายอะไรจะได้ไม่ต้องพะวงกับเสียงว่ามันจะไม่พอเวลาประชุมเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยรัฐบาลเวลาโหวตกฎหมายโหวตอะไรก็ตามแล้วถ้าเกิดเป็นกฎหมายของรัฐบาลเสนอแล้วโหวตแล้วไม่ผ่านจะต้องลาออกกันเออมันเป็นมันเป็นหลักเลยเพราะฉะนั้นก็จะต้องเสียงข้างมากเข้าไว้ดังนั้นจะต้องหาอีกเท่าไหร่ นะคะถ้าเกิดจะให้มันพ้นน้ำเนี่ยนะเสียงมันพ้นน้ำเลยนะมันจะต้องเลย สามร้อยเสียงถ้าเขาจะเอารัฐบาลสามคือจริงๆสองร้อยแปดสิบก็ได้แล้วล่ะ คือแบบ ถ้ารักษาวินัยในการประชุมสภานะ สองร้อยแปดสิบเสียงก็ได้แล้วเลยสองร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยถือว่าชนะในการจัดตั้งแต่ถ้าเกิดจะให้อยู่เป็นรัฐบาลยาวเนี่ยเสียงในสภาจะต้องถึงประมาณสักสามร้อยสบายใจสบายตัวนะคะถ้าสมมุติจะต้องเอาสามร้อยนะนะลบร้อยเก้าสิบสี่เขาจะต้องหาอีกประมาณหนึ่งร้อยหกเสียงนะแกนนำรัฐบาลจะต้องไปหาอีก หนึ่งร้อยหกเสียงมึงว่าหนึ่งร้อยหกเสียงจะมาจากตรงไหนอะหนึ่งร้อยหกเสียงจะมาจากตรงไหน เจ็ดสิบสี่เสียงนะมันมีจากเพื่อไทยยี่สิบเอ็ดเสียงเนี่ยก็มีประชาธิปัตย์แล้วก็ประมาณห้าสิบกว่าเสียงเนี่ยก็มาจากธรรมนัสที่เหลือก็เป็นพรรคเล็กพรรคน้อยมาหอยมานอยย่อยยิบมากมันมีแค่นี้อ่ะก็ลูกบรรหารมันก็ไปรวมกับภูมิแล้วไง มันถึงได้ร้อยเก้าสิบแปด ร้อยเก้าสิบสี่นั่นไงเพราะลูกบรรหารมันขนไปรวมตั้งแต่ต้นเลย มันรวมพรรคกันเลยอ่ะเข้าใจปะเออนั่นแหละทำไมลูกบรรหารมันขนไปรวมกับภูมิเพราะว่า มันกลัวหล่นสิบ กลัวทำเองเนี่ยหล่นออกมาไม่ถึงสิบไม่ถึงสิบก็จะไม่ได้อยู่ในอำนาจไม่ถึงสิบก็คือแบบ หรือไม่ถึงห้าอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้อยู่ในสมการลูกบรรหารก็เลยขนกัน ไปอยู่กับภูมิเพื่อจะได้มีเสบียงเลียงผาไปทำงาน แล้วก็จะได้ไม่ต้องไปเสียของเสียอะไรเยอะก็ขนไปเป็น พอขนกันไปเสร็จมันก็เลย เลือกออกมาก็กลายเป็นบ้านใหญ่ทุกทุกเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ย ภูมิเนี่ยได้บ้านใหญ่มาหมดเลย พอได้บ้านใหญ่มาหมดเลยเขาก็เลยชนะสคือตัวสสเขตเนี่ยเขาก็เลยชนะในต่างจังหวัด แต่กรุงเทพเนี่ยพรรคขวาจัดเนี่ย แพ้หมดเลยเพราะอะไรกรุงเทพมีเสียงอยู่ประมาณเกือบหกล้านมั้งเลือกพรรคอื่นประมาณสามล้านเก้าเลือกส้มล้านกว่าส้มได้คะแนนกรุงเทพล้านกว่ากว่าล้านกว่าล้านเท่าไหร่อ่ะเกือบสองล้านเนี่ย ล้านกว่า แต่ชนะ เพราะอะไรเพราะว่าคะแนนมันไปหล่นอยู่กับพรรคเอาตรงๆนะพรรคที่เรียกว่าสายสลิมเนี่ยคะแนนมันแตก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 คะแนนมันไม่เป็นก้อนเนื่องจากพรรคการเมืองมันเยอะพอพอพรรคมันเยอะพรรคมันเยอะมันก็เลยแบ่งเป็นพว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 ง เสียงก็เลยแตกพอเสียงแตกปุ๊บไอ้ที่มันจับกันเป็นก้อนเนี่ยมันก็คือส้มส้มมันก็เลยได้ในกรุงเทพแค่นั้นแหละตรรกะง่ายๆแต่ถ้าเกิดรวมสี่พรรครวมสี่พวก รวมสี่สี ในกรุงเทพอะนะมีน้ำเงินมีฟ้ามีรวมไทยมีนู่นมีนี่มีหมอวรงค์คือรวมไปสี่รวมรังสีรวมรวมสีไปแล้วล้านกว่าคะแนนอะรังสีได้ไปล้านกว่าคะแนนนะได้สสตั้งสามเนี่ย เออคะแนนจากแถวกรุงเทพทั้งนั้นแหละ คะแนนสลิ่มทั้งนั้นแหละที่รังสีได้ไปอะสลิ่มสลิ่มรักสลิ่มรักชาติสลิ่มรักทหารอะ ก็คะแนนแตกเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่า คนที่ไม่ได้กาส้มเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยมีมากกว่า ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบมึงเข้าใจปะมึงไม่ต้องตกใจเลยว่าทำไม อีสอส้มเนี่ยเวลามันเดินไหนไม่มีใครรู้จักมันไม่มีใครไหว้มันเพราะไอ้คนที่ ไอ้คนที่เลือกเขาเนี่ยก็ยังไม่รู้จักเขาเพราะฉะนั้นคนที่ไม่เลือกก็มีเยอะกว่าเพียงแต่ คะแนนมันแตกเข้าใจยังเออแต่ด้วยระบบประชาธิปไตย เมื่อเสียงส่วนใหญ่ในเขตนั้นเลือกเขามาเขาก็ต้องได้เป็นเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงมันแตกไง คิดว่าเขียวที่ได้คะแนนมาเยอะๆจะร่วมรัฐบาลชุดนี้ไหมมันอยากร่วม กระหายที่สุดกะว่าได้ร่วมแน่ๆแต่ได้ข่าวว่าเงื่อนไขเยอะ นอกจากเงื่อนไขเยอะแล้วเนี่ยเรื่องก็เยอะ เออเรื่องค้างเก่าเยอะเงื่อนไขเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะตั้งรัฐบาลได้เนี่ยก็ต้องเลือกในเมื่อมีคะแนนตั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเสียงเราก็หล่อพอจะเลือกได้ก็เลือกเลือกบ้างก็ได้ถ้าไม่เลือกเนี่ย เจอสารพัดเรื่องแน่ ในเมื่อไหนๆแล้วก็เป็นรัฐบาลไหนๆก็ถูกตราหน้าว่าเป็นพรรคที่สลิ่มเลือกแล้วเนี่ยก็ ไว้หน้าสลิ่มนิดนึง ก็เลือกเลือกบ้างก็ได้เออ แล้วพรรคที่สลิ่มเคยเลือกเนี่ยมึงก็ไปเอาพรรคที่สลิ่มเคยเลือกเนี่ยมากองรวมกันให้หมดถ้าถ้าเสี่ยหนูฉลาดนะถ้าคุณเนวิถ้าในคุณเนวินฉลาดนะต้องไม่เอากองขยะไปปนเปเข้าใจคำว่ากองขยะไหมคะ เบนสมิธอะไรพวกนั้นน่ะล่าสุดกฎปปงกฎหมายฟอกเงินปรากฏว่าไม่ปลดล็อกการอายัดแปลว่ายึดทรัพย์ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านที่ยึดมาจากทั้งเครือเบนสมิธเครือเฉินจื้อเครือก๊กเลียมโคเครืออะไรพวกนั้นน่ะอีก สามสี่ ตัวที่เป็นอาชญากรรมข้ามโลกอ่ะ นั่นแหละยึดเป็นของแผ่นดินเรามาหมดเลย เพราะว่าสืบทราบมาแล้วว่าเป็นการฟอกเงินมาจากการหลอกลวงเงินประชาชนชาวไทยยึดทรัพย์แล้วก็เอามาซื้อสินทรัพย์ไว้ในเมืองไทยก็เลยจะต้องถูกยึดทรัพย์รู้ยัง รู้แล้วใช่ไหม สามคนเก่งไหนวะด็อกเตอร์ไม่คิดว่าส้ม ส้มแดงเขียวจะชิงตั้งรัฐบาลก่อนเหรอครับกูอยากให้มันจริงนะส้มแดงเขียวกูอยากให้มันทำนะแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะก็ติดคุกหมดไงอีส้มสี่สิบสี่คนกำลังจะต้องโดนคดีเกี่ยวกับการล้มรัฐธรรมนูญเนี่ยเดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยก็น่าจะน่าจะเดือนมีนาหรือไม่เกินน่าจะมีนาเนี่ยก็น่าจะพิพากษาแล้วเพราะฉะนั้นจะมีคนไม่ได้เข้าสภาประมาณสี่สิบสี่คนเนี่ยประมาณเกือบหมดอะไม่ได้เข้าสภาเลยไม่ได้เข้าสภาเลย คิดว่าส้มแดงเขียวจะชิงจัดตั้งรัฐบาลโอ้ยมึงเชิญไปเถอะ มึงเชื่อกูไหมทั้งสามพรรคที่มึงพูดเนี่ย ต่างคนต่างก็ระแวงกันมันกลัวใครมันเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวมันก็เสียบหลังกันไปเสียบหลังกันมามันไม่มีใครไว้ใจใครไอ้สามสามสามสีที่มึงพูดเนี่ยไม่มีใครไว้ใจใครใครนำใครก็ไม่ได้ไม่มีใครไว้ใจใคร มันหลอยหลังกันตลอดเลยมึงคิดว่ามันจะจับมือกันได้ไหมล่ะหนึ่งศูนย์แปดบวกห้าสิบสี่บวกเจ็ดสิบสี่เท่ากับสองร้อยสามสิบหกไม่ครบเสียงไม่ครบจ้ะต่อให้มึงเนี่ยส้มแดงเขียวเสียงไม่เกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดจ้ะเสียงได้แค่ประมาณสองร้อยสามสิบหกไม่ครบแล้วมึงไปเอาใครไปเอาประชาธิปัตย์เหรอประชาธิปัตย์เอากับมึงเหรอ ประชาธิปัตย์ไม่เอาเขียวอยู่แล้วไปเอาพรรคเล็กเหรอพรรคเล็กก็ไม่พอ ก็คะแนนใหญ่มันอยู่ที่ภูมิน่ะมันอยู่หมดแล้วเนี่ย คะแนนใหญ่มันอยู่ที่ภูมิไปสองร้อยกว่าแล้วนั่นแหละภูมิมันไปไล่ต้อนพรรคเล็กแล้วตอนนี้มันมีอยู่ในมือประมาณสองร้อยกว่าแล้วตอนนี้มันก็ต้องการอีกแค่ประมาณร้อยหนึ่งแค่นั้นน่ะร้อยหนึ่งเอามาจากสองพรรคก็จบแล้ว เออพรรคไหนก็ไม่รู้แหละเธอก็จะยังคณิตศาสตร์จ้ะ การตั้งรัฐบาลคือตัวเลขจ้ะคณิตศาสตร์จ้ะมึงคิดเลยคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์จ้าดีตัวเลขจ้ะเสียงจะต้องถึงสองร้อยห้าสิบเอ็ดก่อนใครเพื่อนอีส้มมันได้แค่ร้อยหนึ่งอ่ะมันจะไปรวมใครได้อ่ะรวมคนนั้นเขาก็มีนิดเดียวรวมมึงรวมถ้ามึงจะรวมเพื่อตั้งรัฐบาลมึงรวมกับภูมิใจไทยพรรคเดียวอีส้มเนี่ยแล้วภูมิจะเอามึงไหมล่ะมึงก็เฮี้ยวมึงก็เฟี้ยวขนาดนั้นน่ะมึงก็เฟี้ยวกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ขนาดนั้นเนี่ยถ้าอีน้ำเงินเอามึงก็ชิบหายแล้วอะสิอีน้ำเงินนี่แหละจะชิบหายก็ประชาชนเลือกไปเพื่อชิงดำกับส้มนั้นแล้วอะนึกออกปะเพราะฉะนั้นมึงก็เป็นฝ่ายค้านต่อไปไงก็ไม่ได้มีใครก็ไม่ได้มีใครไล่มึงออกจากประเทศนี้นี่มึงก็ยังอยู่ในประเทศนี้กูเห็นดิ้นกระเดวกระเดวกันอยู่เพราะฉะนั้นก็มึงก็อยู่ในประเทศนี้แล้วก็เป็นฝ่ายค้านไปเออมีใครไล่มึงออกจากประเทศนี้เหรอก็ไม่มีนี่ ได้ข่าวว่าแต่ละคนที่มึงออกออกไปก็มึงก็หนีไปกันไปหนีกันไปเองทั้งนั้นอ่ะพวกมึงก็หนีกันไปเองทั้งนั้นกูบอกเลยก่อนนะนะรอบนี้มึงหนีไปไหนไม่ได้นะคะเพราะว่าชายแดนปิด <laughs> ไว้อีไอมึงหนีไม่ทันนะคดีหนึ่งหนึ่งสองมึงมึงต้องติดคุกในเมืองไทยนี่แหละ ถ้ามึงจะหอบผ้าหอบผ่อนหนีนะมึงไปชายแดนไหนก็ไม่ได้นะเพราะว่าชายแดนปิด <laughs> บ่อนเขมรก็ปิดบ่อนก็บ่อนเขมรก็ปิดมึงไปไหนไม่ได้เลยมึงจะไปขึ้นเครื่องที่เขมรไม่ได้เลยชายแดนปิด น้ำแข็งก็ประมาณสักไม่เกินสองสามเดือนก็ติดคุกแล้วศาลฎีกาคือสุดท้ายแล้ว อืมมันถึงดราม่าเลยมันดิ้นมันจะติดก่อนใครเพราะคดีหนึ่งหนึ่งสองก่อนเพราะว่าคดีหนึ่งหนึ่งสองมันสู้มาตั้งสี่ห้าปีแล้ว มันมันมันทำอย่างนี้มาสิมันสู้มาสามศาลสี่ห้าปีทนายมันติดไปแล้วนะอีอานนท์นำพังอ่ะ อานนท์นำพังอ่ะ ทนายชื่ออะไรนะชื่อชื่ออานนท์อานนท์ไหนอานนท์นำนำพานำนำนำพานำพัง ทำไมนำอีไอไปพังอ่ะ ทนายมันเอง แล้วตอนนี้อานนท์อานนท์อยู่ในคุกคลองเปรมตอนนี้ก็น่าจะไปสวัสดีกับ ท่านทักษิณแซ่อวยอยู่ที่คลองเปรมนั่นแหละน่าจะอยู่ที่เรือนกันเรือนจำเดียวกัน